ทยอยปล่อยโชว์ ปล่อยตั้งแต่งูที่ไม่มีพิษครับไปจนถึงสายพันธุ์งูชนิดที่มีพิษร้ายกัดคนตาย เริ่มขึ้นนะครับการเดินพาเหรดของงู นะครับในรายการทัพงูล่าคน คนล่างูนะฮะแต่งูกับล่าคน เพราะคนไปจับงูล่างูฮะไปกันแค่คนสองคนไปเจองูเป็นร้อยเป็นกองทัพต้องวิ่งหนีชีวิตรอด ตัวแรกนี่งูเหลือมนะครับไม่ใช่งูหลาม ลักษณะคล้ายกันนะครับงูเหลือมงูหลาม เป็นงูที่กัดคนไม่ตายแต่ก็อย่าให้รัดนะฮะถ้าโดนรัดนี่รับรองขี้แตกตาย ตัวใหญ่มีพลังมหาศาลอ่ะตัวนี้ดูงูเหลือมให้ดูงูหลามเลยฮะ อ่ะเปรียบเทียบครับดูซิว่าลักษณะของมันมีข้อแตกต่างกันอย่างไร พี่น้องมายืนดูก็ใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการดูฮะ วันนี้เรามาศึกษาเรื่องงูฮะ วันนี้อาจจะเดินบนถนนคอนกรีตครับสักวันหนึ่งบางท่านอาจจะเดินในทุ่งหญ้าเขียวขจีต้องระวังให้ดีนะฮะอสรพิษร้าย มาดูไว้ครับมีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลาน ตัวแรกงูเหลือมตัวที่สองงูหลามนะฮะ ดูกันที่สีแล้วก็ดูกันที่ลาย งูเหลือมก็ดูที่ลายนะครับลายจะเป็นเหลือมๆนะครับงูหลามดูที่ลายจะเป็นล้ำหลามนะครับ ดูไม่ยากฮะงูเหลือมก็ลายเหลือมๆงูหลามลายล้ำหลามครับ เหลือมนี่เขาเรียกเหลือมลายมังกรนะครับส่วนงูหลามก็เรียกกันว่างูหลามลายพรมนะครับงูหลามลายพรม ประเภทนี้อย่าไปตีไปฆ่านะฮะอนุรักษ์ไว้ หรือถ้าพี่น้องจับได้มาขายครับก็จะช่วยรับซื้อเอาไว้ครับเป็นทีมงานอนุรักษ์พันธุ์งู ร่วมกับกองอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า งูเหลือมงูหลามให้กิโลละร้อยเลยครับ งูเห่าให้โลเป็นพันเลยฮะงูเห่าแต่ต้องเป็นงูเห่าหม้องูเห่าดงนะครับ ถ้างูเห่าพ่นพิษนี่เราไม่ซื้อนะฮะจับได้เอาไปผัดเผ็ดกินเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นประเภทจงอางนี่ให้กิโลละสองพันจงอางคุณยกไปเลยฮะจงอาง เดี๋ยวให้ดูจงอางภาคเหนือฮะสีทอง คางสีเหลืองครับ ได้มาจากจังหวัดเชียงใหม่บนดอยฮะหรือพี่น้องภาคเหนือเรียกว่างูเห่าคอคำ ภาคกลางเรียกจงอาง นะครับพม่าเรียกอุราซาวอ เขมรฮะเรียกกันว่าปัวเวกใบ หรือทางภาคใต้นะฮะเรียกกันว่างูบ่องล่าขบเหล่าตายโห้งเหลา ก่อนจะดูจงอางปล่อยงูเห่าโชว์ก่อนนะฮะ สักสามสี่ตัวให้พี่น้องดูครับเปรียบเทียบ ดูซิว่าลักษณะแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวดูการต่อยมวยระหว่างคนกับงูฮะ งูใช้เขี้ยวใช้ดาบพิษสังหารแต่คนจะใช้หัวต่อยมวยกับงูจงอาง โชว์แบบบ้านโคกสง่าเลยฮะอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ตัวแรกให้ดูงูเห่าหม้อเลยครับ ตัวที่สองนี่ดูงูเห่าดง ตัวที่สามดูงูเห่าเผือกครับ ถ้างูเห่าเผือกรับซื้อให้ตัวละเป็นหมื่น แต่ต้องตาแดงลิ้นแดงเผือกทั้งตัวนะฮะให้เป็นหมื่น ประเภทนี้เห่าหม้อนะฮะเรียกกันว่างูเห่าหม้อ ประเภทนี้ให้ตัวละเป็นพันแต่ต้องหม้อใหญ่นะฮะเนี่ยหม้อใหญ่ขนาดนี้ให้เป็นพันเลยครับ หม้อกลางๆนี่ห้าร้อยแต่ถ้าหม้อเล็กสามร้อยครับพี่น้อง หม้อเละๆไม่เอานะครับเออหม้อเละๆไม่เอานะฮะ อย่าไปทุบหัวเละแล้วจับมาขายนะครับงูตายนี่เราไม่ซื้อ นะครับเอาแต่งูเป็นๆอ่ะตอนนี้ครับตัวนี้ปากจิ้งจกนะฮะฉกกัดสามจังหวะงูเห่าผีสิอันนั้นอะไรวะ ประวัติร้ายกาจฮะไล่กัดชาวบ้านครับ กัดเด็กเลี้ยงควายตายมาหนึ่งคน ลองดูฮะหมองูคนนี้จะไปลายต่อไปหรือเปล่านะครับถ้าหากว่าประมาท ประมาทไม่ได้เลยฮะได้กับงูชีวิตครับเหมือนยืนบนเส้นได้ อ่ะตอนนี้คุณอมหัวงูเห่าโชว์เลยฮะ อ่ะก่อนจบเดี๋ยวจูบปากงูโชว์ก่อน อ่ะตอนนี้เห็นไหมครับโอ้เดี๋ยวนะเอาโดนหรือเปล่าครับ อ่ะตอนมานั่งรถมานะครับวีโก้ขากลับ อาจจะห่อกลับนะฮะเออนั่งรถปอเต็กตึงกลับนะฮะ ปีที่แล้วตายไปสองปีนี้ยังเลยนะฮะแต่ก็อย่าเพิ่งนับทีมงานของเรา อย่าประมาทนะฮะ โบราณได้กล่าวไว้ครับหมองูตายเพราะงูนะฮะ เขาบอกหมอหีตะ เออหมอผีตายเพราะผีนะครับ เอออย่างว่าอากาศมันเย็นลิ้นมันแข็งฮะ หมอจระเข้ที่ตายเพราะจระเข้หมอเสน่ห์ตายเพราะผู้หญิงนะ เห็นไหมครับเอาตัวตัวที่สองที่สามออกอีกครับงูเห่า โอ้โหตัวนี้ลายออกเหลืองเลยฮะ แต่พ่นพิษไม่ได้นะครับแต่ว่ากัดตายมีน้ำพิษในตัว นี่ให้ตัวละเป็นพันครับประเภทนี้ครับ เจอเจอแล้วจับมาขาย อ่าล่อซ้ายระวังขวาครับล่อขวาระวังซ้าย โอ้โหนั่นนั่นนั่นแล้ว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 โอ้โหดูมันอ้าปากเห็นไหมฮะ โอ้โหเขี้ยวงองงแหลมคม อ่าระวังนะฮะ ส่งอ้าวตัวนั้นน่ะท่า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  ตัวนี้ดุครับตัวนี้ดุ งูเห่าดุขนาดนี้เดี๋ยวดูจงอางจะดุขนาดไหน อ่าเดี๋ยวยกตัวเจ็ดศอกไปเลยฮะแผ่แม่เบี้ยสูงประมาณเอวนะฮะตัวแรกอ้าวพัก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  แต่ประคุณลุนช่อง กลางคืนงูมันไว อ่าเอาจงอางมาโชว์เลยฮะไม่เสียเวลารอคอย วันนี้เอามาถึงสามตัวเดี๋ยวดูวิธีการกินอาหารของงูจงอางฮะ เอ่อเมื่อกี้กินงูสิงไปตัวหนึ่งฮะเอ่อเมื่อกี้กินไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวตัวที่สองฮะอ่าเดี๋ยวให้เขากินเลยฮะให้พี่น้องที่นี่ดู อ่าจงอางให้น้ำหรือยังอ่ายกไปเลยครับ ตบหลังแผ่ไม่เบี้ยฮะโชว์เลยฮะ ถ้าเป็นฝรั่งเรียก Snake King Cobra มันเป็นราชาแห่งงูเพราะชอบกินงูฮะ ตัวนี้เพิ่งลอกคราบไปใหม่ เป็นจงอางภาคเหนือนะฮะตัวนี้ครับ ยาวเจ็ดศอกนะฮะใหญ่สุดวันนี้เก้าศอกครับ อ่าไม่ต้องกลัวนะฮะไม่ต้องกลัวอ่าโอ้โหดูหาง เกร็ดปลาสามปลาสี่ปลาห้ายังสู้เกร็ดจงอางตัวนี้ไม่ได้ เห็นไหมครับตัวเบ้อเร่อเลยฮะจงอางตัวนี้ฮะ เห็นที่นี่มีโชคมีลาภฮะเห็นในป่ารับรองวิ่งป่าลาบไปเลยนะครับ เอออย่าไปยืนดูมันนะฮะ เห็นไหมครับหัวจะแตกแยกออกครับเหมือนกับลูกไหนหนา ตาโตเหมือนเม็ดข้าวโพดครับ ร้ายจริงๆครับตัวนี้ครับ ร้ายไม่ร้ายคิดดูรัฐบาลไทยฮะให้เกียรติตั้งเป็นค่ายจงอางศึกครับอยู่ที่อำเภอตาคลีนครสวรรค์โอ้โหโอ้โหดูมันอ้าปากเห็นไหมฮะ แลบลิ้นยาวเป็นศอกเลยครับจงอางตัวนี้เห็นไหมครับ ไม่ต้องกลัวครับ มันเลื้อยไปด้านไหนยืนนิ่งๆยืนใกล้ๆจะได้ตายสนิทสนิทนะฮะ อ๋อสบายจิตนะครับสบายจิตโอ้โหตัวนี้ไวหน่อยนะครับ นะครับเย็บซ้ายต่อยขวา เห็นไหมครับโอ้โหตัวแรกดุขนาดนี้เดี๋ยวดูตัวที่สองเขาจะดุขนาดไหน ประเภทนี้ให้กิโลละสองพัน อ่าต่ออ้าวเปิดน่ะเนี่ย โอ้โหครับตัวนี้จงอางเป็นสัตว์ที่ดุร้ายและมีนิสัยที่ก้าวร้าว เออก้าวร้าว เห็นไหมโอ้โหไม่มีการเย็บปากหักเขี้ยวนะฮะ ใครไม่เชื่อลองเอานิ้วมาแหย่ปากกัดไม่ตายเดี๋ยวให้หมื่นหนึ่งเลยครับ กัดตายให้สิบบาทนะฮะเออกัดตายก็เอาไปกันนะ โอ้โหฉกซ้ายหลบขวาอ้าวโอ้โห หมองูบอกกัดตรงไหนกัดได้อย่าให้โดนหำก็พอ หำหายอะไรไม่มีเปลี่ยน อ่ะตัวที่สองยกไปเลยครับตัวแรกว่าดุตัวที่สองนี่ดุกว่าครับเออตัวนี้ว่าใหญ่ดูดูตัวที่สองนี่ใหญ่กว่า เตรียมงูสิงให้จงอางกินด้วยนะครับเดี๋ยวดูวิธีการกินอาหารของงูจงอาง นะครับโชคดีครับวันนี้ บางท่านจะเคยดูในสารคดีวันนี้เดี๋ยวให้ดูสดๆเลยเออเออแน่แน่แน่ เอาระวังนะระวังเอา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  เออเอาเดี๋ยวเอานี่คุณเก็บตัวแรกลงรังไปก่อนเออเดี๋ยวจับไม่ทันนะ ตัวที่สองนี่มันดุกว่านะครับ แต่ไม่ต้องกลัวถ้าพุ่งไปด้านหน้าจะดึงมาด้านในครับแต่ถ้าดึงไปดึงมาหลุดมือก็ขาใครขามันเลยนะครับตั้งหลักให้ดีครับ พี่น้องวิ่งผมก็วิ่งครับพี่น้องวิ่งเอาตัวรอดเดี๋ยวผมจะวิ่งไปจับจงอางมาเข้ารังเหมือนเดิมนะ อ่ะตอนนี้ดูตัวที่สองเลยครับตัวนี้ซื้อมาแปดหมื่นนะครับมีคนให้ผมแสนกว่าบาทผมไม่ขายครับเพราะผมเคยนำไปถ่ายทำภาพยนตร์หลายเรื่องครับ แต่ได้ทุนได้กำไรคืนแล้วครับเนี่ยผู้กำกับหนังเนี่ยบอกเป็นจงอางดารานะฮะงูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยโชว์ให้พี่น้องดูแล้วงูตัวแปลกกว่าหรือยัง แต่ลากงูตัวแปลกให้ดูก่อนฮะที่ได้มาจากทะเลลึกอันดามัน ช่วงที่เกิดขึ้นสึนามิอ่ะเดี๋ยวคุณยกมาเลยก็ได้มาเอออ่ะ เออเพราะรังตัวมันใหญ่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถังมันจะทะลุซะก่อน นี่ฮะได้มาช่วงที่เกิดขึ้นสึนามิหัวคล้ายเต่าหางคล้ายกิ้งก่าแล้วมีขนทั้งตัว นะครับภาคใต้เรียกกันงูมีขนภาคกลางเรียกงูงวงช้างนะ ไม่รู้บ้านเราเรียกงูนะเดี๋ยวคุณเอาออกมาเลยก็ได้ครับ เอามานอนตรงเสื่อพี่น้องดู ไปปล่อยที่อำเภอจัตุรัสแม่ค้าบอกเป็นงูหนังบักมี่ครับ เห็นไหมครับขนมีขนทั้งตัวเห็นไหมครับ ขนคล้ายขนตะบุ้งตะไบภาคกลางเรียกงูงวงช้างเขาบอกกัดขาขาจะบวมมันขาช้าง กัดหัวหัวโตมันหัวช้างครับกัดโดนไอ้ด้านของน้องผู้ชายทั้งยาวทั้งใหญ่เหมือนของช้าง อ๋อกัดโดนตรงนิ้วชี้ครับ อยู่บนบกจะนอนนิ่งลงน้ำนี่จะไปไว จับหางได้นะฮะจับกลางจับคอแต่อย่าไปโดนหัวโดนแล้วช็อตนี่หัว <laughs> เดี๋ยว อะไรครับช็อตถึงคนดูเลยเหรอครับ ตกกระจายตูดกระดกเป็นแถว <laughs> คือคุณหมอเขาบอกว่าถ้าทำให้คนดูตกใจได้คือมันจะมีฮอร์โมนหลั่งออกมาร่างกายจะสดชื่นครับ แต่เมื่อคืนผมไปโชว์เพลินจัตุรัสแม่ใหญ่มายืนดูแบบนี้แหละตกกระจายผมก็เดินเข้าไปถามแม่ใหญ่สดชื่นไหมแม่ใหญ่แกว่าไงรู้ไหมฮะข้างล่างกูแฉะเลยแกว่างี้ครับเออแกตกกระจายเยี่ยวแตกเลยนะเมื่อวาน อาจจะไม่เป็นไรครับแต่บางท่านด่าเลยหามันก็กูตื่นเหมือน เอออ่ะตกใจให้หมดเคราะห์นะฮะเอางูเห่าผีสิง ตัวไม่ใหญ่แต่กัดคนตายได้มาจากพระนครศรีอยุธยาคุณป้าขายปลาเพลินๆงูตัวนี้ขึ้นจากร่องน้ำกัดที่ขาแกตายกลางตลาด เขาไล่ตีเลื้อยหนีไปอยู่ในซอกผมเดินตลาดไปเห็นนะฮะขอชีวิตมาแต่ไม่ต้องกลัวนะครับผมเล่าให้ฟังเฉยๆเอางูแปดสิบกิโลยกมาเลยฮะกำลังจะลอกคราบ ช่างมาเช้ารวมทั้งหลังด้วยนะครับ ผมได้มาที่กาญจนบุรีประวัติไม่ธรรมดานะฮะขดอยู่ในโลงศพผู้หญิงตายทั้งกลม วันทำพิธีสัปเหร่อเปิดฝาโลงศพตกกระจายหงายท้อง แกไม่กลัวผีฮะแต่ว่าแกกลัวงูฮะสัปเหร่อ ขดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครรู้พระเณรนี้แตกตื่นประชาชนในมุงดูเขารู้ว่างูผีสิงบางคนบอกเป็นงูเจ้าแม่แล้วก็แปลกนะฮะไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกเดือดร้อนถึงมูลนิธิหน่วยกู้ภัยวุ่นวายไปหมดเขาลงมติกันว่าจะยิงทิ้ง ผมได้ยินข่าวขับรถไปดูเห็นว่างูตัวนี้แปลกดีไปยกมือไหว้ขอชีวิตมาเลี้ยงตั้งแต่ได้มาเลี้ยงครับผมโชคดีถูกลอตเตอรี่หลายงวดเอาไปโชว์อยู่ที่อำเภอชุมแพฮะโชว์อยู่หลังตลาดเรียกมาชูคอขดงอให้โชคแบบนี้ ขดเป็นเลขสี่กับเลขห้าพ่อค้าแม่ขาย ตีเป็นเลขเป็นหวยฮะมีโชคกันยกตลาดเขาลือยังไม่เลิกเลยฮะงวดที่ผ่านมาแต่ว่าเดี๋ยวเก็บลงสงสัยเก็บมันแห้งเดี๋ยวมันจะตายซะก่อน โอ้ดูมันเลื้อยหาน้ำเลยไหมครับ ตัวผมเองโชคดีได้เงินมาหลายหมื่น เอางูใหญ่มาปล่อยโชว์แก้บนไม่ขายยาไม่จำหน่ายสินค้าไม่เก็บสตังค์นะครับ ใครมาดูผมโชว์ปวดแข้งปวดขาไม่สบายไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะฮะอย่ามารอซื้อยาตรงนี้นะครับ แต่การปล่อยงูผมไม่เอามือลงไปจับนะฮะแสดงไม่เหมือนใคร ไม่ใช้ไม่ตะขอฮะและกล้าท้าไม่มีใครแสดงเลยผมเดี๋ยวจุดธูปสามดอกว่าคาถาแค่เก้าตัวดูงูไปชูคอให้โชคเคยเห็นงูยืนได้เหมือนคน เดี๋ยวดูเขายืนแบบนี้ครับโชว์อุดรธานีงานทุ่งศรีเมืองคนเป็นพันตกตะลึงเขาบอกงูอะไรยืนได้เหมือนคน แต่บอกก่อนยืนไม่นานประมาณหนึ่งนาทีนะแต่อย่าดูเปล่าเดี๋ยวดูกลางลำตัวเขาชูคอขดงอม้วนไปม้วนมาเห็นเลขอะไรนะฮะใครมีกระดาษปากกาจดไว้นะครับแก้แค้นงวดที่ผ่านมา เดี๋ยวใครบ้าหวยแบบผมลองตีเป็นเลขมันไม่แน่นะฮะ นะครับอีกไม่กี่วันหวยลอตเตอรี่ออกอาจจะถูกลอตเตอรี่หมดหนี้ธกสเงินล้านกันอ่ะตอนนี้จุดธูปมาเลยวิชาบังคับงูผมไม่เก่งครับผมเรียนมาคนที่เก่งได้แก่อาจารย์ท่านเป็นพระนะครับให้วิชาผมมางูอยู่บนต้นไม้ยืนมองเอานิ้วชี้เป่าคาถาสามทีงูนี้ร่วงอยู่กับที่งูอยู่ในรูท่านเป่าคาถางูเลื้อยออกมาจากรูไม่ต้องไปขุดนะผมเห็นกับตาเลยขอเรียนวิชาจากท่านแต่ผมก็เป็นศิษย์มีครูนะฮะก่อนจะบังคับงูตัวนี้ผมขอไหว้ครูแป๊บเดียวให้วิชาการจับงูผมมาได้แก่พระครูสิริภัทราภรณ์หรือที่วัดเรียกท่านว่าหลวงพ่อนิยมท่านดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลวาจาปากาสิทธิ์ ใครไปหาอวยพรให้รวยกลับมารวยใจหายอย่าให้ว่าใครเป็นไปตามปากประวัติหลวงพ่อเล่าให้ฟังครับสมัยก่อนมีเด็กไปยิงนกในวัดท่านเดินไปเห็นร้องห้ามไอ้หนูอย่ายิงนกในวัดบาปกรรมลูกออกไปเล่นที่อื่นไปเด็กเชื่อม้วนหนังสติ๊กยัดใส่กระเป๋าก่อนจะวิ่งออกไปด้วยความทะลึ่งของเด็กมันไปแลบลิ้นหลอกท่านหลวงพ่อพลั้งวาจาเอามือชี้หน้าเด็กคนนี้ลูกใครมาแลบลิ้นหลอกพระในวัดระวังลูกนรกจะกินหัวฟ้าจะผ่ากระบาลอยู่มาแค่สามวันครับเด็กดวงไม่ดีเรื่องไงผมก็ไม่ทราบโจงควายไปเลี้ยงกลางทุ่งนาอยู่ดีๆฝนตกลงมาฟ้าผ่าเปี้ยงเดียวตายจริงๆครับแถวบ้านผมลือว่าท่านปากพระร่วงเด็กตายฮะหลวงพ่อทราบข่าวเสียใจปิดวาจาไม่ว่าใครประวัติหลวงพ่อนะฮะผมเล่าสู่กันฟังเห็นผมพูดเรื่องพระบางท่านนึกในใจเดี๋ยวมึงก็เอาพระไปขายอย่าเพิ่งดูถูกกันฮะสิบนิ้วกราบพ่อแม่ผมไม่เคยสอนให้ขายพระกินหรอกนะผมโชว์แก้บนชีวิตผมเคยจนมาก่อนปฏิญาณตนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงดีครับมีโชคมีลาภจะนำการแสดงโชว์ทำชื่อเสียงให้หลวงพ่อมาแนะนำให้แหละครับเดี๋ยวใครบอกว่าดวงตกดวงซวยไม่ลบหลู่ใครนะแสดงจบจดที่อยู่วัดหลวงพ่อผ่านวัดแวะไปกราบให้เป่ากระหม่อมพรมน้ำมนต์กลับมาหากินรวยเจริญว่าดูงูเห่าผีสิงเดี๋ยวจะชะเออแต่เวลาไปกราบหลวงพ่อ แนะนำคนไทยไหว้พระนับถือพุทธเหมือนกันก่อนจะกลับขอของดีท่านมาบูชาได้แก่บารมีพระนางพญาพันล้านที่หลวงพ่อสร้างขึ้นมาแจกฟังให้เข้าใจก่อนครับท่านแจกให้คนจนบูชาแล้วรวยคนรวยบูชาแล้วมีความสุขผมได้มาองค์หนึ่งตั้งแต่ได้มาหากินรวยถูกหวยบ่อยเดี๋ยวอวดพี่น้องที่นี่ก่อนนี่ครับใครจะขอจับชมผมไม่หวงถือว่าเวลาตายเอาไปไม่ได้แต่ก็อย่าขอซื้อให้ผมองค์นี้หมื่นหนึ่งผมก็ไม่ขายอยากได้